กราบสวัสดี FC อาจารย์น็อตตี้วิบับนอนนอกทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมอาจารย์น็อตตี้วิบับนอนนอกเจ้าของ YouTube ช่องอาจารย์น็อตตี้พารวย วันนี้ก็สวัสดีปีใหม่นะครับ ลูกศิษย์ทุกคนด้วยนะครับ ก็อาจารย์ น็อตตี้ก็ขอ อวยพรให้ลูกศิษย์นะครับ ในปี 2565 นี้จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนา ขอให้ห่างไกลจากโรคร้ายโควิด -19 ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้คนครอบครัวอยู่ อายุยั่งยืนกันทุกคนไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จน แล้วก็ถูกหวยตลอดปีแล้วก็ตลอดไปปี 2565 มีแต่สิ่งดีๆ คนดีๆเข้ามา แล้วก็มีแต่ความร่ำรวยครับทุกคนจงสาธุ วันนี้อาจารย์ก็จะมาให้แนวทางฮานอยนะครับ วันนี้มั่นใจ1,000,000%เม็ดเดียวเน้นๆมาแล้วนะครับ ในปีใหม่ขอต้อนรับปีใหม่ด้วย 3 ตัวตรงฮานอย คุณจะเอาไหมใครเอาคอมเมนต์มา เพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับใครเข้าห้อง VIP เดี๋ยวอาจารย์ปักลิงก์ใต้โพสต์ให้แล้วก็ กดโอนเงินแจ้งสลิปที่อยู่เบอร์โทรไว้เลย นะครับวันนี้อาจารย์ไม่มีเวลาเยอะเพราะว่าวันนี้แขกเยอะนะครับเพิ่งได้กินข้าวนะก็ตอนนี้ก็เวลาก็ตอนอัดคลิปว่า 4:30 แล้ว คนเยอะมากดูสภาพครับคือ ได้กินข้าวตอนบ่าย 3อ๋อคิดดูคนเยอะไหม ขนาดโอไมครอนนะเนี่ย ถ้าโอไมครอนคนจะเยอะเท่าไหร่โอ้คนมาอีกแล้วครับอ่ะโอเควันนี้ฮานอยเด่น4ฟัน4รูด4วิ่ง4ฮานอยเด่น4ฟัน4รูด4วิ่ง4 4 5 4 8 5 8 4 3 4 0แล้วก็42ครับฟังอีกครั้ง45 48 58 43 40แล้วก็42ครับ3ตัวมี458 453แล้วก็450ฟังอีกครั้งครับ458 453 450นะอย่าลืมตัด58 53 50เน้นโดยเม็ดเดียว45 54ลากได้เม็ดเดียว3ตัว458นะครับฝากแชร์ด้วยเนาะขอบคุณทุกคนนะครับวันนี้อาจารย์ไปก่อนสวัสดีนะครับสวัสดีปีใหม่ครับ